It's sunnier than most days. You'll never see the sky if you keep looking down. And if you take the wrong way, and maybe you should stay instead of turning around.
สวัสดีค่ะเคียงนะคะ ว้ายทุกคนวันนี้เป็นวันเรียนออนไลน์วันสุดท้ายของครีมนะคะ ตอนนี้คือครีมจะเข้าไปคลาส Spanish แล้วก็ทำสอบอันสุดท้ายเสร็จแล้วก็อย่างอื่นน่าจะไม่ค่อยมีคลาสอะไรแล้ว เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายก็คงไม่มีงานอะไร เรามีโปรเจกต์อีกอย่างหนึ่งของ Bio ที่ต้องส่งวันนี้ แล้วก็สอบ Spanish เสร็จก็แค่เนี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำสอบ สอบสเปนเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็ส่งไปแล้วเรียบร้อยออกมาจากคลาสแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปคลาสภาษาไทย แล้วก็อีก 2-3 คลาสแล้วก็เสร็จเลย
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราล่ำลากันนิดหนึ่งวันสุดท้าย ส่วนคะแนนนะคะครูเข้าไปดูแล้วนะคะก็ห้องนี้เนี่ย ไม่มีใครติดอะไรเลยนะคะก็ทุกอย่าง ครบหมดนะคะปรบมือให้ค่ะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนโดยเฉพาะห้องนี้น่ารักมากนะคะ บอกทำไม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนเราส่ง Final Project ของ Bio เราไปแล้วนะ เราจะอ่านอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะปิดคอมแล้วจะไม่กลับมาอีกแล้ว ไม่อยากจะเชื่อว่าจะจบปีอย่างเงี้ย โอเค
That you're in the open, hoping that you'll be okay.
ตอนนี้คือครีมจะออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้เราจะไปตัดผมเพราะว่าไม่ได้ตัดมาแบบหลายเดือนแล้วอะหลายเดือนจริงๆ ตั้งแต่เปิดเทอมมา คือแบบไม่ได้ตัดเลยแล้วก็ไว้ยาวมาตลอดเพราะเหมือนไม่มีเวลา ทำไมป๊าต้องใส่เสื้อตามหนูอีก
ทำไม มีปัญหาเหรอ
ป๊าสนุกเหรอ
เปล่ามันบังเอิญเหมือนกันเฉยๆเออ
บังเอิญเหรอ อ๋อเหรออาไม่ได้เลือกเสื้อตัวนี้หลังจากที่ป๊ามาเห็นหนูแต่งตัวเหรอ
เปล่าหนูว่ามาใส่เหมือนอาป๊ามากกว่า
Do you plan on going nowhere? Afraid of all
ตอนนี้อยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ
reasons you should care. Don't stay looking out the window. And how late do you plan on going nowhere?
ตัดเสร็จแล้วนะคะ ผมสั้นขึ้นเยอะเลยทุกคน เราไม่ได้ตัดมาแบบ เป็นปีได้อะ ว้าว อันนี้คือเราให้คุณพ่อมาจ่ายตังค์นะคะ เดี๋ยวเรานั่งรอกัน โอเคทุกคนคือเราตัดผมอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็น คือพ่อแม่เรารู้จักร้านโซบะร้านหนึ่งเราจะไปร้านนั้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในห้างนี้เดี๋ยวเราขับรถไป เราจะเปลี่ยนไปเป็นร้านกินหมูโกเบแทนนะคะ คุณพ่อคุณแม่พาไปกินเขาเจอร้านนี้ อยู่แถวเอ็มโพเรียม เอ็มคอเทีย ป้าขับอะไรเร็วจังเลย นี่ทุกคนวันเกิดแม่ แบบหนึ่งปล่อยผมเงินสวยๆ นี่ทุกคนวันเกิดคุณแม่ครีมเขากำลังจะมาใช่ปะแล้วคุณพ่อซื้อหมูตัวนี้ให้ เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าหมูหน้าเหมือนแม่ ใส่เสื้อแบบไดโนเสาร์ด้วย น่ารัก พ่อเขาอยากกินหมู ใช่ไหม
ใช่ เอาไซส์ใหญ่สุดเลย หาหิวหมู
Priorities change, but people never do. I would be a fool to think you're worth it to lose.
อยากกิน
I see you in every corner of every morning.
มันไม่หักมากกว่านี้ เฮ้ย อร่อยมาก
Thoughts that haunted me, and oh, I can't let it be.
แม่สั่งอีกเหรอ ขอวาง
Blame it on the things we've done apart. Reaching out to me, pull me out to breathe. Oh, I'm still yours. I see you
สั่งมา
in every corner, every
ฮัลโหลเรากินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ร้านวอตคือร้านขายของแบบญี่ปุ่นแล้วก็ของใช้ ร้านใหญ่มากทุกคน อยู่แล้วแบบเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะของเยอะมาก นี่มีกิฟต์แบบ in trend ด้วยนะคะทุกคน อันนี้ in trend มากเลย เมื่อก่อนปากกากดอย่างนี้ดังมาก เรามีเยอะมาก ที่นี่ก็มีขาย200 บาทเอง สวยอะ
I see you in every corner,
สวยมากอะ
every morning.
เอาไหม
I see you like water rising
Soft serve ice cream.
with hearts are storming. Like a storm, you're killing me.
Hello.
อุ้ยหล่น <laughs> โอเค ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน เย่กลับมากับทรงผมใหม่แล้วก็ของสองสามอย่างเนาะ เราตัดผมประมาณเท่านี้ใส่เสื้อตัวนี้แล้วดูมองไม่ค่อยเห็นเลยเพราะว่า สีมันเข้ม เราตัดผมสั้นประมาณเท่านี้นะคะ ก่อนหน้านี้น่าจะแบบค่อนข้างจะยาวยาวผ่านหน้าอกเลย แล้วก็ตอนนี้ตัดกลายเป็นแบบ ค่อนข้างจะอยู่ใกล้กับ ไหล่ แล้วก็นี่มีอันนี้ ก่อนที่เราจะไปกินข้าวอ่ะ เราเจอร้านแบบขายต้นไม้ร้านหนึ่งที่แบบน่ารักมากๆเลย เราก็เลยแบบโน้ตไว้กับตัวเองว่าเออเดี๋ยวเราจะกลับมาดูนะเสร็จแล้วพอเรากลับมาดูใช่ป่ะเราก็ได้กระถางต้นไม้มา มันมากับถาดด้วย ถาดหน้าตาแบบนี้นะคะ มันจะมีแบบ speckle ข้างในนิดนึง แล้วก็ไว้รอง มันจะได้น้ำไม่หกเลอะเวลาที่เรารดน้ำต้นไม้ แล้วก็ เป็นเซรามิก รอบๆก็เป็นแบบ เส้นๆลายๆอย่างนี้ พอปิดเทอมอย่างนี้แล้วเราก็จะไปนอนคอนโดกันนะคะ วันพรุ่งนี้ก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าครีมก็มีคอนโดอยู่ในเมืองด้วย ซึ่งแบบบางทีก็ไปอยู่บางทีก็ไม่ไปอยู่แบบ เวลาไปเรียนพิเศษอะไรแบบเนี้ยก็จะได้แบบอยู่ใกล้ๆพวกแบบ สถาบันโรงเรียนอะไรประมาณนี้เราก็เลยมีคอนโดไปอยู่ด้วยแต่ช่วงเปิดเทอมคือแบบยุ่งมากและเรียนออนไลน์ก็คือต้องใช้แบบ Wi-Fi ดีๆ แต่พอไปอยู่คอนโดแล้วแบบสัญญาณไม่ค่อยดีไงเราก็เลยไม่ได้แวะไปเลยแต่ พอปิด summer อย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะแวะไปแล้วคือพรุ่งนี้เราก็จะไปกินอาหารกลางวันเป็นซูชิโอมากาเสะไปเพื่อฉลองวันเกิดคุณแม่นะคะ นี่เราเตรียมของขวัญไว้ให้คุณแม่ด้วย เราซื้อเป็นเสื้อให้มันเขียนว่า The Breakfast Club นะ เราว่ามันน่ารักมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นแบบสี rainbow อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้ว งั้นเดี๋ยวครีมจะไปอาบน้ำและเดี๋ยว เรามาอัดอีกทีหนึ่ง ฮัลโหล ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เตรียมของพรุ่งนี้ ชุดนอนเรียบร้อย เราจะโชว์ให้ดูคือกางเกงตัวเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็น <laughs> sweatpants ขายาวใช่ปะแต่ว่าใส่แล้วแบบมันไม่สบายแล้วคือเราตัวแบบสูงขึ้น มันก็เลยใส่ไม่ได้แล้วเราก็เลยตัดมาเป็นกางเกงขาสั้นแล้ว อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้คิมตื่นสายนิดนึงเนาะ แต่เดี๋ยวเรารีบทำผมแล้วเดี๋ยวเราต้องออกไปกัน
It goes without saying, but you're my best friend.
ถึงแล้วค่ะ
My second earth. With kisses like a song be so wonderful.
January had a summer sanctuary in all its bubbles. I feel you revival right with you in sunset lights. You're simply wonderful. All that you are, you are. You're simply wonderful. And all that we've got, we've got.
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคอนโดแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเมืองแล้วก็อาจจะไปซื้อของแล้วก็ตามที่เราบอกไปเมื่อคืนก็คือเราจะไปซื้อ lip glow Dior ว้าว
It's all chaos and noise. Peace had light beneath your voice, in your whispers and kisses.
โอเค เราเลือกมาเป็นสี 08 มั้ง แล้วก็เดี๋ยวอันนี้กำลังคิดตังค์อยู่ค่ะ
I just need time at a poolside. Yeah, white wine on the moonlight.
ไม่มีคนเลยจ้า
I got a whole lot of affection. Got
คือทุกคนเราอยากกิน corn dog มาหลายวันมากใช่ป่ะ แล้วเราก็แบบ delivery มาบ้านคือค่าส่งแพงมาก เราก็เลยคิดว่าจะ
Got love, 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 but still, simply wonderful. All that you are, you are. You're simply wonderful. All that we've got, we've got. May not be forever.
สลัดใช่ไหม
Could we be forever?
ตอนนี้อยู่ BTS จะกลับคอนโดแล้วนะคะ กลับมาแล้วนะคะโอ้สภาพตัวเองไม่ไหวแล้ว ทุกคนเราจะมาโชว์ตัวลิป Dior ให้ดูแล้วกันว่าเราไปซื้อมา เราไปร้าน Multi Beauty ไปเพื่อจะซื้ออันนี้เป็นแผ่นแปะสิว Olive Young นะคะ เราเห็นรีวิวแล้วเขาโพสต์กันว่าแบบดี เราก็เลยจะเอามาลองดูใช้สักครั้งหนึ่ง รู้สึกว่าซื้อมาในราคา 210 บาทที่ Multi Beauty นะคะ อันนี้เป็นลิป Dior เป็น lip glow นะคะ ราคาปกติราคา 1,390 บาท แต่ว่าถ้าเกิดแบบมีพวก point มีบัตรเครดิตอะไรแบบนี้ก็จะมีลดเพิ่มนะน่ารัก สีด้านในประมาณนี้นะคะ เป็นสีเฉดที่ 8 นะ เป็น 008 นี่ เราว่ามันเป็นออกแบบ moisturizing นิดนึงด้วยนะ ในกล้องมันดูเข้มกว่าตัวจริงนิดนึงนะ แต่ว่ามันจะออกเอ็นชมพูชมพูมองไม่ค่อยชัดเลย เราจะเตรียมมะเขือเทศเอาไปกินข้างบนเป็นข้าวเย็นนะคะ เพราะว่าวันนี้กินทั้งวันเลยเราก็เลยจะแบบเรารู้สึกแย่เกี่ยวกับตัวเอง ก็เลยจะหาอะไรที่แบบดีๆหน่อย ก็จะกินเป็นมะเขือเทศแล้วก็ไข่ต้ม เนี่ยค่ะ ไข่ต้มมะเขือเทศ ทุกคนคือเรามีซื้อพัดลมของเสี่ยวมี่มานะคะ อันนี้เราจะมาแกะและคือเอาไว้ที่นี่เป็นรุ่น 1X นะ อันนี้ก็เป็นงานให้คุณพ่อทำนะคะ ทีมเป็นทีมกำลังใจค่ะ โอเค <gasps> โอ้ It's going. เดี๋ยวครีมจะแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็เตรียมตัวนอนค่ะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราเตรียมจะไปนอนแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรจะอัปเดตก็คงไปนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องกลับไปซื้อของอีกสองสามอย่าง เพราะว่าพอไม่ได้ออกจากบ้านเป็นอาทิตย์ใช่ป่ะ แล้วแบบมันมีของขาดแคลนแล้วมันมีของที่เราต้องซื้อเยอะมาก แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเรากะว่าจะถ่ายวิดีโอก่อน คอนโดเราไม่เคย room tour เนาะ เอาไว้ว่างๆอาจจะมา room tour <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากเห็นก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เดี๋ยวมาทัวร์คอนโด
My stomach hurts, man. Throw me up with all this negative.
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้คิมตื่นแล้วเป็นเวลาประมาณ 10:30 ตอนนี้คือเราเตรียมตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะออกไปกินข้าวกันค่ะ นี่นะคะ <laughs> หลังจากวิดีโอ unboxing เสร็จนะคะ ตอนนี้คือครีมถ่ายคลิปเสร็จแล้วเขาบอกว่าเละมาก แต่อันนี้ครีมเคลียร์แบบพวกถุงแล้วก็ขยะไปนิดนึงแล้ว แต่ <laughs> นี่เดี๋ยวเราต้องกลับมาถ่าย footage เพิ่มอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกลางวันกันก่อนนะคะ นี่กระเป๋าใบนี้เราเพิ่งแกะมาเลยแล้วเราก็จะเอาไปใช้เลยนะทุกคน เพราะเราชอบมาก
Out of time, a modest mind, speaking from my heart, a kind of way to find another way to pass the time. I made my mind just spacious, kind of race. Yeah.
มากินส้มตำครับ ฮัลโหล ป้าทำไมวันนี้ป้าไม่ใส่กับหนูอะ
หนูไม่ยอมให้ป๊าใส่
<laughs>
Running, running, got me gunning, gunning. Old school cat got me stunning, stunning. Funny how the rest won't come in, come in. Funny how you back for the loving, loving. I got one too many tricks up my sleeve.
กินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินโกยเตะกัน
If I mustn't leave, overdose of empathy, my pops and me, more screenshots of me, the streets are free, go ahead and take from me. Break a mirror, fight fire with fear, kicking the highest gear, you're on the highest tier.
ตอนนี้เป็น ช่วงเย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันข้างนอกแล้วคือ เราจะไปปักเทียนสำหรับเค้กเตรียมไว้ก่อนจะได้เอามาแบบเซอร์ไพรส์กลัวโดนจับได้ นี่นะคะทุกคน ปกติเขาปักเทียนกันตรงไหนวะ โอเค หนูจิ้มไปเลยแล้วกัน 1 2 3 4 5 6 พอละ โอเค เก็บเก็บเก็บ
Hold on, knowing that you're gone, gone, gone in your own kind. Yeah, running, running, got me gunning, gunning. Old school cat got me stunning, stunning. Funny how the rest gon' come in, come in. Funny how you back for the loving, loving. I got one
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
too many tricks up my sleeve, I'm busting me. Overdose of empathy, my pops and me. More screenshots of me, the streets are free.
มา มี
Feeling no one feel for me.
ของ ขวัญด้วย
Running, running, got me gunning, gunning. Old school cat got me stunning, stunning.
มันจะโชว์พุงไปไหม
เสื้อของ Breakfast Club นะคะ น่ารักไหมชอบไหม
ชอบค่ะ ยังไงเสื้อ
โอ้สวย
เสื้อมาคู่
สวยสวย
สองตัว
One too many tricks up my sleeve, I'm busting me. Overdose of empathy, my pops and me.
อ่ะซื้อ เสื้อคู่ซื้อเสื้อคู่ให้เหมือนโดน
More screenshots of me, the streets are free.
บังคับเลย
Go ahead and take me.
บังคับให้ใส่ด้วย ให้ใส่ดีกว่ากุ๊กกระตา จ้ะ